สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำพิชซ่าหน้าปูอัด เป็นพิซซ่าเด็กนะคะ เป็นของเด็กเนาะ ก็จะไม่ใส่ผัก แล้วขอวอร์มเตานิดนึงนะ พรุ่งนี้ซื้อแล้วแช่ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เวลาจะใช้ก็ เอาออกมาพักไว้นอกตู้เนาะ หรือจะเข้าไมโครเวฟก็ได้ มีเสียงปั๊มดัง เป็นพักๆนะคะ ใส่ชีสนะคะ ทำกินในบ้านเนาะ ก็เลยไม่ได้ซื้อชีสถุงใหญ่ ตอนขายก็จะซื้อเป็น ถุงใหญ่ๆมาค่ะ เพราะว่าเราซื้อทีละน้อยมันก็ไม่คุ้มกันเนาะ แต่ถ้าทำกินก็ ซื้อมาทีก็2ถุง โทษนะคะ มือไปชนโดนขา จะซื้อแค่พอใช้ค่ะ แล้วก็พอหมดแล้วก็ซื้อใหม่เนาะ จะไม่ซื้อเป็นถุงใหญ่ไว้ เคยซื้อเป็นถุงใหญ่ถุงละโล ใช้ไม่หมดทิ้งเสียดายมากเลย ถ้าเราวอร์มหม้อไว้จะอบไม่นานนะคะ ถ้าไม่ได้วอร์มหม้อไว้ก็จะอบนานนิดนึง เพราะว่าต้องการให้เหลืองกรอบ อันนี้คือตัวมายองเนสนะคะ หรือน้ำสลัดเนาะที่เราทำเอาไว้เนาะ ที่ว่าจะพอหมดแล้วก็จะทำไว้ค่ะ ใส่ตู้ไว้ อันนี้มักซอสมะเขือเทศซื้อ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ให้เหลืองกรอบ ใช้เวลาอบประมาณ8นาทีนะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นเล็กเนาะแล้วก็เตาเราใช้ความร้อน วันนี้สั่งอะไรมามันก็ ทานลำบากเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่า คนส่ง ติดเชื้อไหมคนทำติดเชื้อไหม สะอาดไหมเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องซีเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าไปทานไอศกรีม ที่เขาขี่ขายตาม ถนนนะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อดังอะเนาะ คือประมาณนี้พี่อ้อยวอร์มเตาน้อยไปนิดนึงนะคะ วอร์มเตาอย่างน้อยๆต้องให้ได้5นาทีเนาะแล้วก็เขาจะเหลืองเร็วมากพอเราใส่ไปแป๊บเดียวเขาก็จะเหลืองอันนี้พี่อ้อยวอร์มน้อยไปนิดนึงก็เลยใช้เวลานานไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอหยุดเทปไว้ก่อนเนาะ ถ้าเขาเหลืองไม่ทั่วนะคะเมื่อกี้พี่อ้อยดูตรงนี้เหลืองมากเนาะตรงนี้เหลืองน้อยพี่อ้อยก็เลยปรับหัวเตานะคะให้หันมาทางด้านนี้นะคะเพื่อเอาความร้อนมาทางนี้เนาะ จะใช้ได้แล้วค่ะ ทำเองเราจะได้ของร้อนๆนะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าน้องสี ของผู้ใหญ่ก็ทำทานเองนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ น้อยครั้งที่จะสั่งเข้ามาเนาะ เสร็จแล้วค่ะ พิซซ่าหน้าปูอัดค่ะ มาค่ะมาทานด้วยกัน แต่อันนี้ของน้องซีนะคะของผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะผู้ใหญ่ก็จะใส่ผักรวมแล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหวานลงไปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้ค่ะขอบคุณค่ะ